เราจะใช้เครื่องมืออะไรดีที่จะช่วยให้เราเนี่ยบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหาในด้านการจัดการเวลาครับ รู้สึกว่าเวลาวันหนึ่งมันไม่พอจริงไหมครับ เราจะใช้เครื่องมืออะไรดี อันแรกนะครับ ก็คือปฏิทินในโทรศัพท์มือถือของคุณครับ ง่ายที่สุดครับ เพราะว่าคนส่วนมากเดี๋ยวนี้พกโทรศัพท์มือถือไปด้วยตลอดจริงไหมครับ คุณก็เมมใส่ปฏิทินเลยครับว่าคุณมีกิจกรรมอะไรนะครับ และอันต่อมาครับก็คือโน้ตในโทรศัพท์ของคุณ ซึ่งโทรศัพท์แต่ละเครื่องเนี่ยก็จะมีโน้ตนะครับที่บันทึกได้ว่าเราเนี่ยจะทำอะไรในแต่ละวัน มันก็จะแจ้งเตือนคุณเช่นเดียวกัน อันต่อมาง่ายสุดครับเรียบง่ายคือปฏิทินที่บ้านคุณตั้งโต๊ะนั่นเอง อันต่อมาเป็นปฏิทินแบบพกพานะครับ ตอนที่โอป้าเรียนรามคำแหงนะครับโอป้าเป็นเด็กรามนะ ก็จะมีปฏิทินอันเล็กๆครับประมาณเนี้ยขนาดเนี้ย เล่มละยี่สิบบาท มันจะเป็นตารางครับแต่ละเดือน เราก็ใส่ไปแล้วเราก็พกง่ายด้วย เพราะว่าบางคนเนี่ยปฏิทินที่บ้านมันอันใหญ่ใช่ไหมครับ แต่โอป้ามีปฏิทินพกครับ หรือบางคนจะเป็นกระดาษนะครับ Post-it ติดที่กระจก หรือว่าคอมพิวเตอร์ของคุณ หรือกระเป๋าของคุณนะครับ เพื่อให้ช่วยเตือนคุณครับว่าคุณต้องทำอะไร อ่า อันนี้ก็อาจจะเปลืองกระดาษหน่อยนะครับ หรือบางคนจะใช้แอปพลิเคชันนะครับในโลกออนไลน์ก็ได้มีเยอะมากๆเลยครับแอปพลิเคชันโน้ตแอปพลิเคชันนะครับในเรื่องของ time management นะครับ เช่นเป็นกระดาษโน้ตหรือว่าเป็นแบบตาราง to do list นะครับแบบออนไลน์ ช่วยแจ้งเตือนคุณครับ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยเครื่องมือเนี่ยมันหาได้เยอะครับ ไม่จำกัดเลย แต่อย่างที่บอกครับ สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ พลังแห่งการตัดสินใจว่าคุณจะใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพดีกว่าครับ เพราะบางคนเนี่ยต่อให้แบบเฮ้ยคุณเมมใส่โทรศัพท์ คุณทำในแอปพลิเคชัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ตัดสินใจว่าทำไมทำไมคุณต้องใช้เวลาให้มันสำคัญด้วยทำไมคุณต้องใช้เวลาอย่างรู้คุณค่า เพราะอะไร อันเนี้ยมันสำคัญกว่า คุณว่าจริงไหมเพราะอะไรครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยโอป้าใช้เวลาอย่างรู้คุณค่ามากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้สิบกว่าปีที่ผ่านมาครับ กินเหล้าเมายาเที่ยวผู้หญิงเกเรครับสำมะเลเทเมาก็ว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ มันไม่มีประโยชน์กับชีวิตเลย แล้วก็ชีวิตเนี่ยก็ยังเป็นหนี้ด้วยในตอนนั้น แน่นอนครับ เวลาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ เพราะว่าเราเอาเวลาไปกินเหล้าแล้วเวลาทำงานมันน้อยมากๆครับ แต่สิ่งสำคัญครับโอป้าบอกตัวเองว่าปัจจุบันนี้ฉันจะใช้เวลาอย่างรู้คุณค่าทุกนาทีทุกวินาที เพราะว่าเวลาฉันเนี่ยมีคุณค่าในการสร้างเงินและอยู่กับครอบครัว เพราะเมื่อก่อนครับไม่เคยให้เวลากับครอบครัวเลย ไม่เคยสนใจที่บ้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่นะหรือหลานครับ ไม่เคยสนใจใครเลยครับ สนใจแต่ตัวเองที่จะมีความสุขกับพวกผู้หญิง หรือว่ากินเหล้าเมายาครับ ปัจจุบันโอป้าก็เลยให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่า ฉันจะใช้ทุกนาทีเนี่ยอย่างคุ้มค่ากับงานของฉัน กับสิ่งที่ฉันรัก กับการท่องเที่ยว หรือกับการที่กินเที่ยว หรือว่าอยู่กับครอบครัวของเรา อยู่กับคนรักของเรา อยู่กับญาติพี่น้องของเรา แน่นอนครับ โอป้าก็เลยทำทุกอย่างให้ดีที่สุดครับ เพราะว่าเวลามันเสียไปเยอะละสิบกว่าปี จนมารู้ตัวอีกทีเนี่ยเราก็อายุ สามสิบหก แล้วครับ เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเริ่มต้นชีวิตช้าจังเลยสำหรับโอป้าก็คือช้านะ สามสิบหก ปี เพราะว่าโอป้าเชื่อว่าพี่หลายคนเนี่ยก็เคยตั้งเป้าชีวิตนะว่าอายุ ยี่สิบ กว่าอายุ ยี่สิบห้า เนี่ยน่าจะมีเงินแล้ว โอป้าก็เป็นคนหนึ่งครับที่ตั้งเป้าว่าอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยอยากจะเป็นเศรษฐีมีเงิน แต่ไม่ครับ โอป้าเรื่องความฝันมาทุกๆห้าปีสามสิบปีก็ยังไม่เสร็จเลยอ่ะสามสิบห้าปีก็ยังไม่เสร็จพออายุสามสิบหกก็ไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยนี่เราจะใกล้สี่สิบแล้วเหรอเราก็เลยต้องเร่งครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สำคัญว่าตอนนี้พี่จะอายุเท่าไหร่นะครับคนที่ฟังอยู่คุณจะอายุเท่าไหร่มันไม่สำคัญแต่คุณตัดสินใจต่างหากว่าต่อไปนี้คุณจะใช้เวลาทุกนาทีหลังจากตอนนี้ที่คุณตัดสินใจอย่างรู้คุณค่าคุณก็จะสามารถมีชั่วโมงนะครับที่คุ้มค่านาทีที่คุ้มค่าวินาทีที่คุ้มค่าครับเวลาเป็นสิ่งเดียวที่เราเนี่ยซื้อไม่ได้เลยครับและเวลาเป็นสิ่งเดียวที่เราเนี่ยแก้ไขไม่ได้อดีตผ่านมาแล้วเมื่อวานผ่านมาแล้วเราแก้ไขไม่ได้มีเพียงปัจจุบันนี้และสิ่งที่คุณจะวางแผนอนาคตล่วงหน้าครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจตอนนี้ไม่สำคัญว่าเครื่องมือคืออะไรคุณชอบเขียนใส่กระดาษแอปพลิเคชันก็แล้วแต่คุณเลยแต่คุณตัดสินใจก่อนครับว่าจากวันนี้ฉันจะใช้เวลาอย่างรู้คุณค่ากับครอบครัวของฉันและทำไมเวลามันจึงสำคัญกับคุณพิมพ์มาหน่อยครับใต้คอมเมนต์ทำไมหลังจากนี้ที่คุณจะตัดสินใจที่จะใช้เวลาอย่างรู้คุณค่าเนี่ยมันสำคัญกับคุณเช่น พ่อแม่ฉันแก่แล้วหรือว่าเฮ้ยฉันก็แก่มากขึ้นแล้วหรือว่าเฮ้ยฉันรู้สึกว่าฉันฉันแก้ไขอดีตไม่ได้ละมันแย่มากเลยนะเมื่อก่อนฉันอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นนับจากนี้เป็นต้นไปลองประกาศเป้าหมายของคุณมาหน่อยครับว่า Big Why ของคุณน่ะทำไมมันสำคัญที่คุณต้องใช้เวลาอย่างรู้คุณค่าครับพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับโอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ